ชื่อ จันทนาเอมโอนค่ะ อยู่ตำบลคลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ซึ่งพี่น้องได้เอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมาแก้ไขปัญหาในลำไยนอกฤดูของเรานะครับ
ค่ะ
พี่น้องเล่าให้ฟังหน่อยพี่เอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมาแก้ปัญหาฉีดพ่นในลำไยของพี่น้องเนี่ยฮะ ใช้มากี่ปีแล้วนะ
ปีนี้ปีที่2
ลำไยที่พี่ทำเนี่ย ราดเมื่อช่วงไหนนะครับ
วันที่12มิถุนาค่ะ
12 มิถุนายน 2557 เนาะ
ค่ะ
ช่วงนู้นมันปัญหาเจอทั่วกันไปหมดเลยคือปัญหาเรื่องอะไรครับพี่
ส่วนมากเขาเห็นบ่นกันว่าไม่ค่อยติด
ฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกบ่อยแล้วก็
ใช่ค่ะฝนมันตกบ่อย
ช่อดอกแทงใบเยอะมากใช่ไหมครับเรียกว่าในเขตของแถวมะรุมคลองใหญ่บ้านเราแถวนี้เจอปัญหาดีทั่วกันไปหมดอะเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ปัญหาเสร็จแล้วเนี่ยพี่เอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสด้วยประสบการณ์เราใช้มาปีหนึ่งเต็มๆแล้วเนี่ยครับลองผิดลองถูกปุ๊บ พี่น้องเห็นว่ามันดีได้ผลยังไงถึงเอามาใช้ในฤดูกาลปี57
ก็คือน้าดำเขาแนะนำอ่ะเขาบอกว่าฉีดแล้วลูกมันจะ
ครับ
สวยอะไรเงี้ยเราก็ทดลอง
อืม ครับ ลองดูแล้วก็ประทับใจยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อยดิ
ก็ลูกมันโตเสมอกันดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
<laughs> ก็เลยซื้อมา
เราใช้ครั้งแรกสุดหลังจากราดสารเนี่ยพี่ใช้ตอนไหนครับ
ใช้ตอน ได้3 เดือนมั้งคะครั้งแรกเลยที่ฉีดอ่ะ3 เดือนคือเป็นลูกแล้วอ่ะ
อ๋อ ติดลูกแล้ว
ใช่
เราเอามาใช้ตอนขยายลูก
ใช่
นะครับอันนี้คือครั้งแรกที่เรามาใช้ช่วงนั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
หลังจากเปิดดอกเปิดอะไรมาแล้วเนี่ยเรามาใช้ตอนเร่งลูกขยายลูก
ใช่
ข้อดีมันคือช่วยขยายลูกได้ไวไหมฮะเรื่องการขยายลูกเนี่ย
ที่ใช้ไปอ่ะพอเราฉีดแล้วลูกมันเขียว
ครับ ฮะ
มันไม่ค่อยแดง
อืม แล้วก็โตเสมอ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการลดร่วงหรือทำให้ขั้วเหนียวเนี่ยพี่มันช่วยได้ดีไหม
มันก็ ไงถึงเวลาสลัดแต่อย่างเงี้ยคือเราแต่งเราก็แต่งเผื่อสลัดใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเขาสลัดออกน้อยมาก
ฮะ ฮะ ละ
มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นปุ้มดีเนาะ
ใช่ค่ะเป็นก้อนดี
เป็นก้อนดี
ก็ได้ผลค่ะแต่คือถ้าแตกจริงก็คือแตกเป็นส่วนน้อยแตกตามปกติอยู่แล้วเพราะช่วงนี้อากาศมันเย็น
อืม ใช่ อ่า
แต่ให้แตกเยอะๆไม่มีค่ะมันก็จะแตกแบบเนี้ยนิดๆหน่อย
ฮะ อ่า จากสีที่เรามองเห็นนี่เรียกว่าโอ้ยลูกกลมเสมอสีสวยมากนะพี่
ๆค่ะ
อันนี้เรามายืนอยู่ก็คือวันที่23เนาะ
ค่ะ
ธันวาคม 2557 นะครับซึ่งของพี่น้องก็จะเก็บในช่วงของเดือนมกราคม
ค่ะ
นะครับใบเป็นยังไงพี่ใบสมบูรณ์ไหม
ใบสมบูรณ์ดีนะคะใบดำ
นี่ในสายตา สายตาเราเรียกว่าลำไยใบดำนะ
ค่ะ
เรียกว่า
ใบมันเขียวดีอ่ะ
อาหาร มีอาหารเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาหารพอที่จะเลี้ยงลูกทำให้ลูกอยู่ได้ไม่ร่วงเนาะแล้วก็ดูน้ำหนักแล้วเรียกว่าโอ้น้ำหนักเยอะมากครับ
ค่ะ
และช่วงนี้หนาวเริ่มเข้ามาแล้วนะพี่ ลำไยมีปัญหาด้วยเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ในเรื่องของอากาศหนาว
คืออากาศมันเย็นแล้วมันไม่ค่อยอยากจะโต
ครับ ตอนนี้ก็คือเรียกว่าตัวนี้ก็ช่วยได้ นะพี่น้องฉีดยังไงพี่วิธีการเอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมาฉีดฉีดห่างทีกี่วันครั้งครับ
ค่ะ ก็ฉีด10 วันครั้งอะค่ะ
ประมาณ10 วันเนี่ยเนาะ
ค่ะ10วันครั้ง
เราฉี ดครั้งหนึ่งก็เราฉีดตั้งแต่อายุ3 เดือนมาจนกระทั่ง
ตอนนี้ได้6 เดือนแล้วค่ะ
6 เดือนเลย ก็เรียกว่าเดือนหนึ่งเรา2 หรือ 3 ครั้งพี่เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง3 ครั้งค่ะ
โอ้นี่ฉีดอย่างนั้นเลย โอ้เรียกว่าพี่ใจถึงนะเนี่ย คนอื่นฉีดยาทีเดือนละ2
<laughs>
รอบพี่น้องนี่ใจถึง
อันนี้ฉีด3 รอบ
แสดงว่าประทับใจอยากให้ลูกดีเราถึงได้ฉีดได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะเราก็อยากให้มันโตดีสมบูรณ์
แล้วพี่ถ้างั้นใช้ตัวนี้แล้วช่วยคุยให้เราฟังหน่อยว่า มันช่วยได้ไหมในเรื่องของการประหยัดเรื่องของความลดต้นทุนอะไรตรงนี้มันช่วยได้ตรงมุมไหน
ก็ใช้อันนี้แล้วก็ใช้เชื้อราแล้วก็ใช้ฆ่าแมลง
อ่า อ่า
ก็ใช้แค่นั้นละค่ะ
แค่นี้เอง
ใช่ค่ะ
ฮอร์โมนอื่นไม่มีผสม
ก็บางครั้งก็จะใช้ปุ๋ยเกล็ดผสมบ้างนิดเป็นแค่บางครั้งค่ะคือเราไม่ได้ใส่ทุกครั้งหรอก
เป็นแค่บางครั้ง โอ้โหพี่น้องไม่ได้ใส่เยอะเหมือนคนอื่นเขาคนอื่นเขาใส่6
ใช่
7 ตัว8 ตัวเนาะพี่
อันนี้ใส่ไม่เยอะค่ะ
อ่า
อย่างมากก็4 ตัว
อ่า
เต็มที่
แล้วเรา
เชื้อราฆ่าแมลงแล้วก็
อ่า ปุ๋ยเกตอย่างที่ว่า
XL ปุ๋ยเกล็ดอีกสักตัวหนึ่ง
แต่ปุ๋ยเกตนี่เราก็ไม่ได้ผสมบ่อย
ใช่
<coughs> นะครับใช้เฉพาะแค่อย่างเช่นดึงดอกไหม
ใช่
เนาะหรือขยายลูกช่วยไหม
เริ่ม ช่วงฉายเปลือกเนี้ยทำให้เปลือกหนาหน่อย
ครับ แล้วหลังจากนั้นเองเราก็ไม่ได้ใส่
ค่ะ
ก็แสดงว่าพี่น้องลดต้นทุนในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ กำจัดศัตรูพืชเอ่ยใช้ตัวฮอร์โมนเร่งต่างๆเนี่ยใช้น้อยมากนะแล้วปุ๋ยอ่ะพี่น้องใช้ปุ๋ยเนี่ยเท่าเดิมไหมหรือรู้สึกว่ามันเบาน้อยลงยังไงไหมฮะปุ๋ยทางดินนะ
ก็ แต่ที่ไร่คือจะไม่หว่านปุ๋ยหนานะคะ
อืม
เราหว่านแบบไปเรื่อยๆ10
ครับ
วันเราหว่านทีนึง
เราให้โชยให้มันกินบางๆเรื่อยๆครับกี่ต้นใช้ปุ๋ยกี่ลูกพี่
ใช่ ใช่ค่ะคือเราจะไม่หว่านเยอะ ใช้หมดนี้นะคะ
ฮะ
ประมาณมันมีต้นเล็กด้วยเนาะต้นใหญ่มัน30
ครับ
ต้นต้นเล็กอีก100 กว่าต้น
ฮะ
ก็ใช้ปุ๋ยหมด ไม่ถึง2 ลูกอะค่ะเปลือกหนาดีนะคะเนี่ย เนื้อแข็งด้วย เนื้อมันแน่นไงคะไม่เละ
อืม อืม
เนี่ย
นี่คือข้อดีมันเนาะ
จ้ะ
สร้างเนื้อได้
ใช่ค่ะไม่เละนะคะเนื้อมันแน่น
อ่า ครับ อืม
เปลือกก็หนาด้วย
ครับพี่น้องทำกี่แปลงทั้งหมดครับ
ทำอยู่3 แปลงค่ะ
3 แปลงรวมลำไยกี่ต้นทั้งหมดเนี่ยฮะ ถึง1,000 ต้นไหม
ถึงค่ะ
โอ้โห ระดับนั้นเลยแสดงว่าใช้ผลิตภัณฑ์โปรเจกต์เนี่ยทั้งฤดูเลย กี่ลังพี่
ซื้อเป็นไปเรื่อยๆครั้งหนึ่ง3
ไปเรื่อยๆเป็นชุดๆไปเรื่อย
ชุด
ๆ
4 ชุด
ใช่
เรียกว่าสัก3ลังได้เนาะ
น่าจะได้ค่ะ
ประมาณนี้ อยากให้พี่น้องช่วยฝากบอกคนที่กำลังดูเราเนี่ยนะครับ ที่จากในวิดีโอนี้หรือว่าฟังเสียงพี่น้องอยู่ก็ตามทีนะครับซึ่งวันนี้เป็นโอกาสดีที่พี่ดำนะครับซึ่งเป็นเปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่เกษตรอาสามาช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรโดยนำผลิตภัณฑ์ของบริษัทโปรเจสมาช่วยแก้อยากให้พี่น้องช่วยฝากบอกพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกลำไยทำลำไยนอกฤดูเหมือนเราครับทำแล้วแก้ปัญหาได้ดียังไงประทับใจยังไงอยากให้เขาแก้ปัญหาได้เหมือนเรายังไงช่วยให้พี่น้องบอกให้เขา นิดหนึ่งครับพี่
ก็อยากให้ลองใช้กันดูค่ะว่ามันจะเป็นยังไงแต่อย่างที่ไร่ก็ใช้มาตลอด ใช้ตั้งแต่3 เดือนจน6 เดือนเนี่ยค่ะก็ใช้มาตลอด ลูกมันก็ใหญ่เสมอดี และไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องลูกแตกอะค่ะ
เปลือกบางนี่ต้องมาแก้ยุ่งใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ของเราเรียกว่าสบายไม่ต้องมาแก้ไขแล้วเนาะ
จ้ะไม่ต้องแก้คือเราฉีดบำรุงไปเรื่อยๆ
ครับ
รอให้เขามาเก็บอย่างเดียว
ต้นทุนเราก็ไม่สูงเหมือนคนอื่นเขาด้วยเนาะที่สำคัญที่เราคุยกันมาแล้วเนี่ยนะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆอย่างนี้ให้กับเราเอาไปเผยแพร่ให้พี่น้องเกษตรกรที่ทำลำไยทั่วประเทศนะครับได้ดูวิดีโอแล้วก็เผื่อเป็นทางออกให้
จ้ะ
รายอื่นที่มีปัญหานะครับนำไปลองแก้ไขดูเหมือนพี่น้องแก้ไขแล้วแก้ไขได้ ในวิดีโอนี้นะครับขอบคุณพี่น้องมากนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ